ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง แปด เรื่องนะคะ ที่น้องหมาเผลอทำโดยไม่รู้ตัวนะคะ แต่มันเป็นความเผลอที่มาจากพฤติกรรม ไม่ใช่ความเผลอที่มันเผลอจริงๆนะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือการปล่อยกลิ่นนะคะ น้องหมาบางตัวที่เอ่อมันมีความเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าติดสัดเนี่ยเขาจะมีปล่อยกลิ่นฮอร์โมนบางอย่างนะคะ เราต้องคอยบีบต่อมก้นน้องหมาบ่อยๆนะคะ เวลาอาบน้ำแต่อย่าบีบแรงมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้องหมาเจ็บได้นะคะ เราบีบเบาๆก็พอนะคะสองนะคะก็คือน้องหมาหลายๆตัวนะ มันเคยชินนะคะ ที่จะเห่าหวงอาณาเขตเห่าเพราะว่าจะ show off เจ้าของ เห่าไปเห่ามาทำทุกวันทุกวันทุกวันหนึ่งปีสองปีสามปีผ่านไป กลายเป็นว่าบางทีเห่าไม่รู้เรื่องเห่าไม่มีสาเหตุนั่นคือความเผลอแล้วนะ เผลอไปเห่าโดยที่อ้าวเห่าอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าก็เดินกลับมานั่งใหม่ แบบนี้ก็คือการเผลอเหมือนกันนะคะ ข้อสามก็คือเป็นเรื่องที่เพื่อนๆมักจะมองว่าเป็นเรื่องตลกนะคะ อย่างเช่นปล่อยให้น้องหมาของเราเนี่ยขี่ขาเราหรือว่าขี่ตุ๊กตาที่เราเจอบ่อยมากๆนะคะ การที่น้องหมาเนี่ยเผลอไปขี่ตุ๊กตานะคำว่าเผลอคืออะไรทำทุกวันค่ะ การที่น้องหมาจะขี่อะไรสักอย่าง หรือว่ามันต้องมีอารมณ์ทางเพศนะ มันต้องติดสัดนะ มันถึงจะไปขี่ มันถึงจะเกิดอารมณ์ในช่วงนั้น แต่ถ้ามันขี่ทุกวัน คือก็คือเหมือนข้อเมื่อกี้ มันทำจนเคยชินแล้วนะ และมันก็ขึ้นไปขี่ เพราะว่ามันเผลอขี่ แล้วตัวมันก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันขึ้นไปทำอย่างเงี้ย ขึ้นไปเขย่าเขย่า <laughs> คือทำเพื่ออะไรนะ มันก็ยังไม่รู้นะ บางตัวนะคะ มันขี่จนแบบอวัยวะเพศเนี่ยมันเสียดสีกับตุ๊กตาจนเป็นแผลถลอกเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่ควรทำนะคะ ข้อสี่นะคะ เราจะเจอหมาบางตัวนะที่ชอบเลียเจ้าของ คือนั่งจ้องหน้าเจ้าของนะ เหมือนกลัวเจ้าของหาย แล้วก็เห็นเจ้าของเป็นไอติมนะคะ ก็คือเลียตลอดเวลา เลีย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 แล้วเลียไม่หยุด เหมือนย้ำคิดย้ำทำนะคะอันนี้ก็คือเกิดจากการติดเจ้าของก่อน พอติดเจ้าของแล้วเลียเจ้าของ แล้วเจ้าของก็ลูบ ระหว่างที่ลูบหมาตัวนี้ก็เคลิ้ม ก็เลียไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นว่ามันเผลอเลียตลอดเวลา พอเผลอเลียตลอดเวลา ก็จะกลายเป็นน้องหมาที่เสียบุคลิกนะคะ แล้วก็มีปัญหาทางจิตย้ำคิดย้ำทำนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นครูฝึกมองคือไม่ดีนะคะ เราไม่ควรให้น้องหมาเลียเราตลอดเวลานะคะ มันไม่ถูกต้องนะคะ ข้อห้านะคะ ก็คือเวลาที่เราจับน้องหมาอยู่ กำลังลูบๆหมาของตัวเอง แล้วหมาของเราก็กระดิกหางดีไม่มีอะไรนะ และอยู่ดีๆมันก็แว้งหันมากัดเรา มันเผลอกัดเรานะคะ เราก็ตกใจว่า เฮ้ย ทำไมอยู่ดีมันกัดเราวะ มันเป็นไรวะ แบบมันนอนๆอยู่แล้วเราไปจับมันปุ๊บ มันก็ฟึบหันมากัดเราโดยที่มันไม่รู้ตัว อันนี้คืออาการเผลออย่างหนึ่งนะคะ ก็เขาไม่รู้ว่า เขาไม่ตั้งใจอ่ะเขาไม่ตั้งใจสมมติเขานอนนอนอยู่แล้วเรายื่นมือไปเราดูทีวีแล้วก็ยื่นมือไปจับหัวเขาแล้วเขาเกิดฝันอยู่หรือว่าแบบตกใจหรือว่าไม่ตั้งตั้งตัวนะว่ามือมันเป็นของใครยังไม่ทันคิดอะไรเลยแล้วก็ก็หันมาแว้งกัดเราเนี่ยคืออาการเผลออีกข้อหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เวลาเพื่อนๆจะเข้าหาน้องหมาก็ต้องระวังถึงแม้จะเป็นหมาของเราเองเพราะบางทีน้องหมาเป็นสิ่งมีชีวิตนะไม่ใช่บางทีสิหมาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเขามีสิทธิ์จะตกใจได้นะคะเวลาเข้าหาเขาก็ต้องเข้าหาแบบให้เขารู้ตัวนิดนึงนะคะไม่ใช่นอนๆแล้วก็ไปจับเขาหรือไปกวนเขานะคะมันก็ทำให้น้องหมาเผลอกัดได้พอน้องหมาเผลอกัดเราบ่อยๆนะคะมันจะติดนิสัยก้าวร้าวแล้วก็งี่เง่าหวงเนื้อหวงตัวนะคะซึ่งอย่าให้มันมีประเด็นนั้นเด็ดขาดนะคะข้อหกนะคะก็คืออาการกัดหางตัวเองหมุนเป็นวงกลมเราเจอมาหลายเคสเหมือนกันตั้งแต่ฝึกหมามาเป็นสิบปีเนี่ยน้องหมาจะวิ่งวนแล้วก็กัดหางตัวเอง มันมีอยู่สองเรื่องนะคะก็คือเขาไม่ได้เขาเผลอเขาเผลอที่จะแบบกัดหางตัวเองแต่อาการก่อนที่จะเผลอคืออะไรเขาอาจจะมีเชื้อราตรงนั้นหรือว่ามีอะไรมากัดเขาทำให้เขาหงุดหงิดคัน หรือว่ารู้สึกว่ารำคาญมีแมลงอะไรอยู่เราก็ต้องดูก่อนว่าเคลียร์กับกับหมอกันนะคะว่าเขาไม่มีเชื้อราไม่มีนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเขากัดเพราะว่าเขาเครียด หรือเขารู้สึกว่ามีปัญหาทางจิตมีปัญหาทางประสาทที่ไม่สามารถจะหยุดวงจรการหมุนแล้วกัดหางตัวเองได้อันนี้เพื่อนๆต้อง อ่าพาไปหาหมอก่อนว่าสามารถให้ยาคลายเครียดได้ไหมควบคู่กับการฝึกนะคะการฝึกเรื่องนี้ต้องให้ผู้ที่มีความชำนาญฝึกเท่านั้นนะคะข้อนี้เป็นเรื่องที่ยากนะคะข้อเจ็ดนะคะก็คือน้องหมาหลายๆตัวชอบเลียฉี่หมาตัวอื่นแล้วเพื่อนๆก็จะมองว่าเฮ้ยไปเลียแล้วสกปรกนะคะเรื่องนี้มันเป็นการเลียที่ตามทำตามสัญชาตญาณนะคะไม่ใช่เผลอเลียเอางี้ดีกว่าคือมันเป็นการเลียจนเคยชินที่เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันเผลอเพราะว่าเคยมีคนมาถามเรานะคะว่าเฮ้ยทำไมหมาเดินเดินแล้วชอบไปเผลอเลียนั่นเผลอเลียนี่แบบเผลอเลียฉี่หมาตัวอื่นเลียฉี่หมาตัวผู้ตัวเมียเนี่ย มันไม่ใช่เผลอนะคะก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าอาการเลียฉี่หมาตัวอื่นเป็นธรรมชาติของน้องหมาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เลียแล้วเรากระตุกออกน้องหมาตัวนั้นจะเรียนรู้การเข้าสังคมยากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าการเข้าสังคมของหมาก็คือการดมฉี่การเลียฉี่หมาตัวเมียหรือว่าการดมก้นอะไรแบบนี้นะคะนี่เป็นธรรมชาติที่เขาเป็นมาแบบนั้น <laughs> มานานมากแล้วคือคือน้องหมาเลียเลียฉี่หมาตัวอื่นอ่ะเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะไม่ใช่อาการเผลออย่างที่เพื่อนๆเข้าใจนะคะอ่ะข้อแปดข้อสุดท้ายนะคะก็คือการหมุนตัวของน้องหมาคือเดินเดินแล้วก็หมุนเดินเดินแล้วก็หมุนเดินเดินแล้วก็หมุนครั้งแรกที่มันเดินเดินแล้วก็หมุนอาจจะเกิดจากความเครียดที่เขาไม่อยากเดินไปจุด จุดหนึ่งแล้วเราจะบังคับให้เขาเดินไปจุดจุดหนึ่งพอเราพาเขาเดินไปปุ๊บเขาก็จะเบรกแล้วเขาก็จะหมุนตัวเพื่อจะเข้ามาหาเรา เสร็จแล้วเขาก็พอเราพอเราขยับร่างกายอีกพอเราเดินเขาก็เดินแล้วเขาก็จะหมุนตัวเพื่อจะกลับมาหาเราทีนี้พอทำไปทำมามันก็เกิดความเคยชินพอมันเกิดความเคยชินกลายเป็นว่าไม่มีอะไรหรอกแต่มันก็เดินแล้วหมุนเดินแล้วหมุนเดินแล้วหมุนมันกลายเป็นอาการย้ำคิดย้ำทำไปแล้วเหมือนเป็นอาการทางประสาทอย่างหนึ่งนะคะที่เราต้องแก้ไขนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหมาเราเป็นนางแบบเพราะว่าเดินแล้วแบบต้องหมุนตัวเหมือนนางแบบเลยน่ารักตลก มันไม่มันไม่ตลกนะคะมันจะทำให้น้องหมาตัวนั้นมีสุขภาพทางจิตที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอาการเหล่านี้ทั้งแปดข้อที่เราพูดมาเนี่ย ไอความเผลอของมันน่ะมันเกิดจากพฤติกรรมเกิดจากสัญชาตญาณนะคะที่เราต้องแก้ไขโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจฝากดูกันเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ จิตวิทยาไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจนะคะ